สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ เดินทางมาอยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับ เซียนบุรีรัมย์นะฮะฉายาพ่อแหลมแล้วกันนะครับ ที่เคย ดูมาในส่วน หลายๆคลิปนะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมานะครับ วันนี้ก็จะมาขอเลขเด็ดนะเป็นสูตรคำนวณนะพ่อเนาะ พ่อได้มาจาก มาบอกว่าพระธุดงค์เก่าแก่ที่ท่านมอบให้แล้วกันนะครับ ท่านก็ไม่เอ่ยชื่อนะครับ ก็เป็นสมุดตำรา แต่เราวันนี้ เราจะมาคัดเลขเด่น เลขดังนะครับ แล้วก็จับคู่วินให้สำหรับตัวเลข งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 ครับ
เขาแท้มาแท้เนี่ย3-4ตัว จับคู่มันก็ได้93 93 92ของ 93 63
ส่วนมากเขาก็ชอบเลขออกกำลังกายด้วยนะพ่อเลขวิ่งนะครับ เมื่อกี้นี่เข้าหลักไหน
เอาลักเก่า
ได้9งวดนี้เดี๋ยวเด่นอะไรมาดูนะฮะท่านผู้ชม เป็นการคำนวณเลข2ตัวใช่ไหมครับพ่อ
สองตัวน้ำสามตัวน้ำ
มีทั้ง2ตัว
สามตัวน้ำ
ด้วยนะฮะ แล้วก็3ตัวด้วยนะครับ
มี3หาตัวหนึ่งนะ พอเด่นสาม เด่นสามก็เก่า อ๋อ 53ตัวนี้นะเด่น
ถ้าเด่นขอเลขวิ่งสักนะส่วนนี้หน่อยนะ เขียนว่าวิ่งนะ เลขวิ่ง นะครับ
วิ่งกับวิ่งเก้า สาม วิ่งเก้าวิ่งสามมีสี่ตัว
อ๋อ
93
เขียนตรงนี้
นี่วิ่ง 7วิ่งเลย เลขสามตัวมันได้7
เอาหมาไปเอา
9 3
ตำหูนก็เอาไปมันบ่ กินเอาไป ไก่เอาไปโลด
ครับใส่ 5 9 3บน
เหมือนตัวเดิมเนาะพ่อเนาะ บนนะครับ
บนแค่นี้ละเลข
ดอกจันนี่นะครับ เด่น
เรียนตัว คนเฮ็ดซื้อไว้แล้ว
93นี่นะพ่อ
ซื้อแล้ว
บนหรือล่างพ่อสองตัว
บน
บนเนาะ
ล่างมาน้ำกันนี่แหละ วางหันงั้นยังเข่า
ครับ
9 92วางหัน92
เมื่อกี้ก็เข้า92ป่ะพ่อ
92แล้วพอถือ92นี่
ครับ
มันเป็นเลขอัน
อ๋อแต่เป็นเลขอั้นเนาะ ครับ วันนี้ตัวเดียวเลยเหมือนเดิมก็ชอบพ่อชอบนะครับ แต่ถ้าตามสูตรตามอะไรของพ่อก็เลือกเอาได้นะครับหรือว่าจะเข้าหลายๆทาง
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวงวดต้องหันงวดต้องหันมันมา92
ครับ ก็มา92
92ตัวนี้มา 95นี่
โอ้มาทั้งสองคู่วินนะบนล่างเลยนะครับ
59
แล้วก็
มันแล้วแต่มันถูกเลขอัน
แต่งวดนี้ได้ มา
เขาบ่คือบ่เขา
39
ดูครับ39กับ อะไรพ่อ ตัวเดียวเลยเหรอ
39ครับ นี่นะ นี่ 9 9ก็9กับ6มันมาแทนกันนะ
อ่อนดี
อ๋อ
เอากับเขาเฮา
นี่เล่นตัวนี้ ตัวนี้นั่น ถ้าพ่อเล่นนักตัวนี้ตัวนี้ พ่อซื้อไว้แล้วนี่ ตัวละ100
ครับ ตัวละ100พอเอาไว้แล้วอ่ะ
ล่างหลังมาแล้ว
ครับ
เว้าบ่เป็น
งวดนี้ เด่น93นะ นี่ตัวนี้ลอง
มีชุดรองด้วย
เล่ นได้บนล่าง
ครับ ถ้ามาตรงๆเลยเนาะพ่อ
3อย่างเดียวแล้วงวดนี้3กับ9
3กับ9แต่ถ้าเป็น3ตัวนี่
793 593นี่
793 593 มีแค่นี้นะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ย วันนี้ก็ให้ไปหาซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่ไว้นะพ่อเนาะ
งวดว่างหันบ่มาคันมาว่างหันโอ้ พอซื้อ92ว่างหันเข้า92เนี่ย
ครับ ถ้ามาเมื่อกี้
งวดที่แล้วเข้า
ซื้อ 92กับ95งวดนี้คุณพ่อแหลมนะฮะเซียนบุรีรัมย์นะครับก็ให้เด่น93ชุดรองก็จะเป็น63 73 53นะครับแล้วก็3ตัวรางวัลที่1นะเลขนะ3 ตัวรางวัลที่1นะ
บน เลขบน
ครับสำหรับลอตเตอรี่ไปหาจับไว้นะครับถ้าอยากจะมีโชคมีลาภ ในส่วนการหาซื้อลอตเตอรี่ก็ยังพอมีเวลานะครับ793 593นะครับอันนี้คือนะดูเป็นแนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ นะท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแหลมนะครับเซียนบุรีรัมย์นะครับที่แกให้มานะครับสวัสดีนี้ผมก็ขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอให้ทุกท่านสวัสดีและโชคดีฮะสำหรับงวดนี้ครับก็ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เขาก็ได้เงิน แต่งอยู่แต่งกินเอามาให้เบิ่งซื่อๆนี่มีผู้เขาเบิ่ง
ก็ได้เงิน
เขาก็ได้